ตกลงลำโพงที่ซื้อมาเบสแน่นหรือเบสบวมกันแน่ ไม่เคยได้คำตอบเลยครับ จนมาเจอลำโพงที่เขามี Passive Radiator เบสคุณภาพแบบไม่รบกวนย่านอื่นอย่างตัวนี้
เดอ
Guess I did see it coming.
Fly me to the moon and let me
กับ EDIFIER อี เอส ยี่สิบ รุ่นนี้แหละ หลายช่องเขาบอกว่าปีนไม่ถึง Marshall Villain มันจะ อี เอส ยี่สิบ ตัวนี้ไปได้เลย ประทับใจแน่นอนดีไซน์โคตรสวยตัวนี้มันเป็นสี
ดี
ivory นะครับ มีความมินิมอลวางตรงไหนก็ดูดี โดยเฉพาะเอามาแต่งโต๊ะคอมแบบผมบอกเลยว่าหล่อ texture ตรงหนังที่เห็นเนี่ยไม่ใช่พลาสติกนะครับ
และ
แต่มันกดได้หน่อยๆ ให้ feel ที่ดูแพงมากๆต่อด้วยบลูทูธ
เชื่อม
ห้าจุดสี่ ล่าสุด สัญญาณนิ่งเสถียรเชื่อมต่อไวไม่มีหลุดง่ายๆแน่นอนปุ่มควบคุมอยู่ที่ด้านบนตัวเครื่อง
มี
กดง่ายพร้อมไฟ แอล อี ดี แสดงปริมาณแบต ห้า จุดเครื่องเขามีไฟ
หลัง
ambient มีเอฟเฟกต์ให้เลือกหลายแบบ ปรับได้ที่ตัวลำโพงเอง หรือถ้าอยากปรับละเอียดกว่านั้นให้ปรับผ่านแอป EDIFIER Connect ตัวเล็กๆ
เห็น
แบบนี้ให้กำลังขับ หก วัตต์มาพร้อม driver แบบ Full Range ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว
The moon and let me play.
คุณภาพเสียงที่ได้เลยทั้งใสทั้งเคลียร์ ยิ่งเขามี Passive Radiator ให้เบสออกมาแน่นเป็นลูกๆ
ทำ
โดยไม่ไปกลบเสียงร้องหรือเสียงเครื่องดนตรีอื่นๆ ฟังสนุกทุกแนวจริงๆแล้วในแอป
จริง
EDIFIER Connect นอกจากจะเอาไว้ปรับไฟปรับโหมดเสียงก็ได้ ดูหนังเล่นเกมมีให้เลือกมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ
มา
ไอ พี หกสิบเจ็ด เหมือนกันกับ Marshall พกไปแคมป์ร่วงตกน้ำอย่างรอดเพลงเพลินๆแล้วมีสายเข้ากดรับแล้วคุยผ่านลำโพงได้เลย
ฟัง
เสียงดังฟังชัดสะดวกมากๆ
สรุป
เลยใครอยากได้ลำโพงที่เบสคุณภาพ เสียงดีดีไซน์สวย ฟังก์ชันครบเครื่องแต่งบเป็นมิตรจัด EDIFIER อี เอส ยี่สิบ ตัวนี้ได้เลยครับ ผมทิ้งพิกัดของแท้ไว้ที่ตะกร้าเหลืองตรงนี้นะ